เอาละครับ แจ้งประชาสัมพันธ์ครับก่อนที่ผลจะเริ่มขึ้นนะครับจะแพ้หรือชนะไม่รู้ครับ สำหรับเอ้า โอ้โหนี่ฮะ โอ้โหผมผู้ใหญ่ยังไม่ทันไรครับโรงเรียนวัดท่าข้ามนี่ เอาละครับสำหรับผู้ปกครองที่มาไม่ถึงครับวันนี้เรามี
ขยับทางออกมาทางมา
ไลฟ์สดครับไลฟ์สดทางเพจโรงเรียนทีม เอาแล้วก็มานี่โอ้สุพิชญา อ่าเดี๋ยวสักครู่ครับสักครู่ครับดูน้องๆนิดนึงครับวันนี้เรามีไลฟ์สดนะครับผ่านทางเพจทีม ฟุตซอลโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์เข้าไปดูทางไลฟ์สดได้เลยนะครับทีมฟุตซอลโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนครับไลฟ์สดนะครับผ่านเพจนี้นะครับ ก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ได้เลยครับแต่เข้มข้นตั้งแต่คู่แรกครับสำหรับรอบแปดผมบอกแล้วครับถ้าไม่แน่จริงไม่เข้าสู่รอบนี้ครับสำหรับวันนี้ ในรอบแปดทีมครับและโรงเรียนท่าข้ามหลุดไปตัวเดียวแม่นี่ฮะ โอ้โหนี่กระชากลากหายแล้วก็ฟาวครับโอ้โหนี่ครับทางเบอร์ยี่สิบของสุพิยาครับไปกระแสกันหลังนิดหนึ่งครับ สำหรับวันนี้ในรอบแปดทีมครับใครชนะเข้าไปเนี่ยก็จะผ่านไปสู่รอบรองชนะเลิศครับใครชนะไปเนี่ยมีรางวัลแน่นอนครับในสี่ทีมที่ทะลุเข้าไปนะครับที่หนึ่งถึงที่สามมีถ้วยรางวัล แล้วก็มีเหรียญรางวัลให้นะครับส่วนที่สี่ไม่ต้องตกใจเข้าไปมีเหรียญรางวัลให้นะครับเป็นรางวัลปลอบใจนะครับเหรียญรางวัลก็เป็นเหรียญรางวัลที่ทำมาใหม่สวยงามทีเดียวครับแล้วก็พร้อมถ้วยรางวัลครับหนึ่งสองสาม แหมนี่ครับ สนุกตั้งแต่เริ่มต้นครับ โอ้โหนี่ครับ ขนาดรูปร่างเนื้อตัวก็ สูสีกันครับ โอ้โหนี่ฮะเอาละครับ เวลาประชาสัมพันธ์กับทางผู้ฝึกสอนนะครับแล้วก็นักกีฬาครับในรอบแปดทีมเนี่ยเราจะทำงานแข่งขันกันครึ่งละสิบสองนาทีสองครึ่งแต่ เราไม่มีขอเวลานอกครับ
โต
นะครับเพราะว่าเราไม่มีเวลาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ฝึกสอนก็ต้อง
อย่าฝืนนี่หลังเมีย
บริหารจัดการให้ดีครับไม่มีขอเวลานอกครับแต่มีสองครึ่งให้เล่นสำหรับวันนี้
ขยับขยับขยับ ขยับขยับ
นะครับ กติกาสากลหรือเปล่านะครับเพราะเราย่นเวลาครับเนื่องจากว่าทีมที่ ให้ความสนใจในการแข่งขันรายการนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะครับ เอาละครับมาดูเกมมาต่อวัดท่าข้ามอย่าง
Speed speed
โหมหนักอย่างต่อเนื่องแต่สุพิชยาจะยอมหรือไม่ครับแล้วก็ขยับ
เร็ว
ประตูสุพิชยาเปิดยาวทิ้งไม่ตรงเพื่อนนะนี่ฮะ
เข้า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 
บอลเป็นการ เล่นจากผู้รักษาประตูครับนี่ฮะ นี่ครับ โอ้โห ก็ยินดีต้อนรับครับสำหรับนักกีฬา ที่มาทำการแข่งขันในวันนี้นะครับทั้งแปดทีมพร้อมด้วยผู้ปกครองครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ครับผู้ปกครองก็น่าจะมาเยอะครับ
Speed
แล้วก็แม่บ้านแถวนี้ครับประชาสัมพันธ์ถึงแม่บ้านนะครับว่ามีแมวมาขี้ตรงหัวมุมฝั่งโน้นนะ
เร็วเร็วขึ้นเลยขึ้นเลยไปเสาสองเสาสอง
ผู้ปกครองบอกเดี๋ยวประสานงานให้นะ
นโบเล่น
เอาแล้วกันนี่ฮะ
ลงมาโหลดเอาบอสดิ
ก็ ถือว่า
ขยับเอาบอสหน่อย
เขาเรียกว่ายัง ทำได้ประตูตอนที่สุพิชยาเนี่ยยังไม่ทันตั้งตัวครับหนึ่งศูนย์มาไวฮะ
เร็วเร็วเล่นเลยนะมัว
แต่ว่าสุพิชยาเนี่ยถ้าเลือกติดแล้วอ้าวลูกนี้ไปโดนบอลไม่
ฟาว
โอ้โหนี่ครับเอาละฮะ
ประตู มันเตะไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละครับ นี่ฮะสุพิชยาก็พยายามจะทวงประตูคืนอย่างต่อเนื่องแต่ท่าข้ามโดยเบอร์แปดตัวคล้องไหลมาทางขวาเบอร์เก้าแล้วก็ โอ้โหจับบอลยาวไปนิดนึงครับ เอาละครับทีนี้เป็นสุพิชยาเจ้าตัวเล็กแม่เปิดบอลมาไม่ดีครับเอาละครับมีอะไรก็ต้องใส่กันให้หมดแล้วโอ้โห เนี่ยฮะ นักกีฬาที่เคยเล่นดีเล่นกันแข็งขนาดไหนเนี่ยพอมาเจอสนามเนี่ย นะครับซึ่งเป็นสนามมาตรฐานนะครับความกว้างอยู่ที่สี่สิบเมตรความยาวความกว้างยี่สิบเมตรครับความยาวสี่สิบเมตร ในสนามนี้เป็นสนามมาตรฐานครับและพร้อมด้วย แสงแดดสปอตไลท์อันแรงจ้านะครับเราก็ไม่รู้แล้วครับใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันครับ
ออกบอลช้าเลย อืม
เอาแล้วครับทางโรงเรียนวัดท่าข้ามมีการขยับนี่ครับเบอร์สิบเอ็ดก็เป็นอีกหนึ่งตัวผู้เล่นที่สำคัญครับตัวนี้ตัวคล่องแคล่ว แล้วก็สุพิชยาเบอร์แม่ยังบอลยังไม่ถึงเบอร์ยี่สิบครับสำหรับสุพิชยา แม่ นี่ฮะพยายามที่จะบอลก็ยังขุกขิกกันอยู่บอลมาถึงเบอร์สิบเอ็ดของโรงเรียนวัดท่าข้ามกระชากหายไปตรงกลางแล้วก็เข้าซ้ายเบอร์เก้าอีกโอ้โห เซฟไม่ได้ของประตูสุพิชยาแล้วได้โต้กลับโดยเบอร์แปดสุพิชยาขึงดึงแล้วก็โอ้โหไหลมาตัดยิงลูกนี้แม่ โอ้โหนี่ฮะ ต้องบอกว่า มองไปทางหลังโกของสุพิชยาเนี่ยโอ้โหนี่คณะผู้ปกครองวันนี้หยุดงานมาดูกันหนาแน่นทีเดียวครับแล้วหน้าข้ามบุกมาอย่างต่อเนื่องยิง
บีบบีบบีบ
แล้วก็ปา เป้าหมายอยู่ที่เบอร์ยี่สิบถึงไม่ถึงประตูของโรงเรียนวัดท่าข้ามเตะออกมาครับแล้วก็มาที่เบอร์แปดแล้วก็เสบียดโอ้โห เอาละ เอาแล้วก็หลุดมาทางประตูได้แล้ว
โอ้
ที่ถ้ามันตรงกรอบเราเป็นเรื่องนะ
บีบเลยเฟมบีบเลยบีบเลยไปไปบีบเลยเร็ว
ต่อเนื่องแล้วก็กระชากหายไปแล้วเอ้า
เฮ้ย
ฟาวแน่นอนครับตรงนี้โอ้โห อาจจะไม่ตั้งใจครับสำหรับเบอร์สิบเอ็ดครับ แล้วก็กรรมการเดินเข้าไปบอกว่าให้ตั้งตรง
เฟม เฟม
ครับ เป็นฟาวครั้งที่หนึ่งของโรงเรียนวัดท่าข้ามครับ และระยะนี้ต้องบอกเลยเป็นระยะหวังผล นะครับ มอไซค์ขับออกฝั่งโน้นลูกขับออกฝั่งโน้นครับ แล้วก็ นี่ฮะ
มีช่องยิงเลยนะ
เบอร์ยี่สิบและเบอร์เก้าอยู่ที่บอลกรรมการให้สัญญาณเบอร์เก้าเข้าแล้วไหลมายี่สิบแล้ว
มีช่องยิงเลยมีช่องยิงเลย เออ
โอ้โห เอาละครับ
ดีมันฉลาดอะตอนแรกมันจะยิงมุมนี้มันไม่กลับด้านกันอะ
เอาละ แม่ นี่ฮะความมันมันอยู่ที่รอบแปดนะครับมาวันนี้รับชมวันนี้ไม่เสียค่าตั๋วครับ
อย่าหยุดอย่าหยุดไล่อย่าหยุดไล่
ชมลูกๆ
อย่าหยุดไล่อย่าหยุดไล่
ฟุตซอลว่าจะเป็นยังไงนี่บอลนะครับ
เราได้เราได้
อ่า
นโมนโมเราได้
สุพิชยา
นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
บอล แล้วก็ไหลมาสุพิชยาได้
ขยับขยับ ไปไป
คืนแล้ว ใจทำเบอร์สี่ห้าประตู
เออ
โอ้ย
ดีดี
โอ้กองเชียร์ผู้ปกครองชอบใจ
ลงลงลง ลง
นี่ ลูกหลานเล่นกันดีวันนี้ท่าข้ามก็ไม่ยอมท่าข้าม
เคลียร์เคลียร์
อยากดึงคืนอยู่และก็ยิง เอาละครับ โอ้โหนี่แหละฮะ วางแผนกันได้ดีครับสำหรับผู้ฝึกสอนของทีมครับสองครึ่งครับแล้วก็นี่ฮะโอ้โห บอลไปถึงมือของผู้รักษาประตูท่าข้ามมาที่เจ้าโกเล็กไปแม่นี่ครับใช้
เร็วเร็วบีบบีบ บีบบีบ
ตัวอันเบาหวิวบังผู้เล่นของสุพิชยาไว้แล้วก็เตะให้สุพิชยา ดึงดึงคืนคืนมาลูกมันขุกขิกแล้วเอ้าแม่เกือบได้บอลครับท่าข้ามตัดไป
ประตูประตู
ถึงมือผู้รักษาประตูแล้ว
ยาวเลย
สุพิชยาเตะยาวโอ้โหนี่ครับยังติดเบอร์เก้าของสุพิชยาและก็บอลไหลมาเบอร์สิบเอ็ดจะไปให้
ตัวเลยดิ
แล้วโอ้โหนี่ครับ เป็นการเล่นคิกอินของโรงเรียนวัดท่าข้ามครับปากอ กรรมการบอกว่า วาง บอล ไม่นิ่งครับนี่ครับ เอาละครับสุพิชญาเปลี่ยนเล่นครับ เป็นลูกคิดอินของและก็ตรงปั๊บ
เออ เออ ดีดี
Let's go go go
นโมนโมเข้าบอลเข้าบอล
นี่ฮะ โอ้โห
เข้าบอลเข้าบอลเข้าบอล
เอาละครับ จังหวะ นี่จะเข้าประตูของท่าข้ามไม่ได้เพราะว่าจังหวะที่มัน โอ้โหลูกมันโด่งแล้วก็พอประตูเงยหน้าขึ้นมองเนี่ยเห็น
เออขยับหาบอลขยับหาขยับหา ขยับขยับ
ผมบอกเลยท่าข้ามนี่ยอมยาก
ขยับหาขยับหา
คิดว่าสองหนึ่งแล้วท่าข้ามจะยอมนี่ครับเป็นไงล่ะ อ่า นี่ครับไหลมาเบอร์เก้าเบอร์เก้าคึงดึงแล้วก็กระชากไปแล้วแล้วก็คืนลงลุงสองลุงสองเบอร์เก้ากับเบอร์เก้า
ตามดิ
แล้วก็ท่าข้ามยังได้บอลอยู่เท้าซ้ายเบอร์เก้าเตะออกมา
ให้หลังหลัง
พิทยาได้บอลไปเบอร์สี่คืนเข้าไปด้านในแล้วก็บอลยังคุกคิงแล้วท่าข้ามบุกมาเบอร์แปดโอ้โห เอาละฮะ นี่ฮะ ความเมาความมันของบอลคู่นี้คู่แรกก็มันซะแล้ว คู่ที่สองเต็มตัวเลยนะครับโรงเรียนวัดไฟ
อย่าพวดอย่าพวด
บางขุนเทียนศึกษาครับในคู่ที่สองครับวันนี้นะครับ นี่ฮะ
โอ้หลังไม่เอาลงมาคู่เลย
แหมก็ นี่นะเอาระวัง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 นิดนึงระวังโอ้โหนี่บอลอาจจะไม่แน่ใจจานเข้ามาเลยครับจานเข้ามาเลย
ไปเล่นเล่น
นี่ครับ อ่าชมพูถอยไปก่อนลูกถอยไปก่อนไม่เป็นไรครับถอยไปก่อนลูกให้คุณครูเขาดูนะลูกนะ เออ โอ้โหนี่ครับบอล จังหวะบอลจะเป็นจังหวะเตะเคลียร์ของ ผู้เล่นของวัดท่าข้ามครับแต่จังหวะไปโดนบอลนะครับโอ้โห แต่ก็ถือว่าเป็น
ไต่ไต่ยิง เอาดอกบอลเนาะ
โอเคนะลูกถ้าไหวเล่นต่อลูกถ้าไม่ไหวไปพักก่อนนะ แล้วก็นี่ครับขอเสียงตบมือให้กับโรงเรียนสุพิทยาครับนี่ฮะ
ขยับขยับ
เราท่าข้ามนี่หยุดเกมให้แล้วสุพิทยา
อย่าพวดอย่าพวด
บอลขึ้น
ไปให้ให้
แล้วก็ตอนนี้ไม่มีคืนแล้วก็ไปเรื่อยๆก็กระชากก็กับขวาแล้วก็ไม่มีใครท่าข้ามนี่ไม่เติมขึ้นแล้วโอ้โหนี่ครับน่าจะด้วยเรียวด้วยแรง
ให้ให้ เออ เข้าเข้า
ก็ต้องหลังสุดเลยเบอร์
เข้าเข้าเข้าบีบ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดตัดเข้าในดึงไปหลอกแล้วก็เบอร์แปดเห็นอยู่สามสองแล้วก็ให้สิบเอ็ดแล้วก็ยิงโอ้โห
หายแล้ว เร็ว เอารอเลยเนาะ
ติดสเลฟ แล้วก็โอ้โห เอาละครับบอลยังอยู่ที่ประตูโรงเรียนวัดท่าข้ามปายาวมาโมงให้กับเบอร์สิบเอ็ดของท่าข้าม
นโมใหญ่กว่าไป
ยังได้บอลอยู่แล้ว
นโมลงนโมนโมลง
กรรมการบอกว่าได้เปรียบให้ไป นี่ครับให้มาให้คืนมาจังหวะแรกตรงนี้ครับ เอาละครับ ดูฟาวรวมไหมครับโอเค นี่ฮะ โอ้โหครับ ผู้ฝึกสอนนี่ต้องดูนักเตะดีๆนะครับน้องๆเพราะว่าตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะ
น่าจะหมดเวลานะ
ร้อนมากๆเลยถึงมากที่สุดครับ
นี่สิบสามนาทีนะ
ต้องรีบ นำออกมาให้น้ำนะครับเดี๋ยวจะเกิดอันตรายกับนักเตะเองนะครับและตอนนี้
สิบสามนาทีนะ
โรงเรียนวัดท่าข้ามได้ฟรีคิกระยะโอ้โหระยะค่อนข้างที่จะไกลเกือบครึ่งสนามครับ มาดูเบอร์เก้ายิงและก็เซฟไม่ได้ บอลมันย้อยมาแล้วก็ บอลมาถึงประตูโรงเรียนวัดท่าข้ามมองเห็นเพื่อนไหมแล้วก็เตะยาวเฮ้ยนี่ประตูบอกสบาย
ช้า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 
อ่าแล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ อาจารย์เชิญสลับแดนด้วยสลับสลับฝั่งนะครับ สลับ